มหาวิทยาลัยพิษณุโลกเกรียงไกร ภูมิใจหนึ่งในสถาบัน ใต้ร่มโพ
มหาวิทยาลัยพิษณุโลก เปิดรับสมัครนักศึกษาหลักสูตรปริญญาตรีภาคพิเศษ และปริญญาโท เรียนเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ หลักสูตรปริญญาตรี คณะรัฐประศาสนศาสตร์ สาขารัฐประศาสนศาสตร์ คณะนิติศาสตร์ สาขานิติศาสตร์ คณะบริหารธุรกิจ สาขาการจัดการและสาขาคอมพิวเตอร์ และคณะบัญชี สาขาการบัญชี ค่าธรรมเนียมการศึกษาแบ่งชำระเป็นภาคเรียน นักศึกษาจบประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรืออนุปริญญา สามารถเทียบโอนรายวิชาได้ ค่าธรรมเนียมการศึกษาตลอดหลักสูตร 130,000 บาท ค่าธรรมเนียมแรกเข้า 1,500 บาท สำหรับนักศึกษาจบการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลาย หรือประกาศนียบัตรวิชาชีพ สามารถเทียบโอนจากแฟ้มผลงาน หรือประสบการณ์ทำงานได้ ค่าธรรมเนียมตลอดหลักสูตร 150,000 บาท ค่าธรรมเนียมแรกเข้า 1,500 บาท หลักสูตรปริญญาโท รัฐประศาสนศาสตร์มหาบัณฑิต และบริหารธุรกิจมหาบัณฑิต ค่าธรรมเนียมการศึกษาเลือกชำระได้ 3 แบบ ชำระครั้งเดียวทั้งหมด 130,000 บาท ชำระเป็นภาคเรียน ภาคเรียนละ 45,000 บาท หรือชำระเป็นรายวิชา วิชาละ 10,000 บาท มหาวิทยาลัยมีรถตู้รับส่ง และหอพักบริการนักศึกษาโดยไม่เสียค่าใช้จ่าย ทุกหลักสูตรได้รับการรับรองโดยสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือน และรับรองมาตรฐานโดยสำนักงานคณะกรรมการอุดมศึกษา สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่อาจารย์มานิต ศรีไพร โทร 087-522-4177 และ 091-843-3178 Line ID 0657570379 และ 091-843-3178 Facebook อาจารย์มานิต ศรีไพร
มหาวิทยาลัยพิษณุโลกเกรียงไกร ภูมิใจหนึ่งในสถา